สวัสดีครับสำบายดีครับพี่น้องครับตอนนี้บาวบูอยู่ที่ถนนสุราษฎร์ธานีสามพัน หกสิบสองครับพี่น้องครับสามศูนย์หกสองนั่นเองบาวบูจะมุ่งหน้าไปสถานที่ท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนั่นก็คือเขื่อนรัชประภานั่นเองครับพี่น้องครับเป็นครั้งแรกในชีวิตของบาวบูที่จะได้เห็นภาพบรรยากาศบาวบูจะถ่ายจากจุดจุดนี้เข้าไปด้านในเลยพี่น้องครับ ไปตามบาวบูไปเลยกันแล้วกันนู่ โอ้โหมาถึงแล้วพี่น้องเอ๋ย อ่าจะมีรถนักท่องเที่ยวแลนแวะเวียนเข้ามา ด้านในด้านใน โอ้โหเป็นภาพบรรยากาศที่ท้องฟ้าแจ่มใสแจ่มใสแล้วพี่น้องเอ๋ยนี่คือเส้นทางวิ่งขึ้นไปเขื่อน เขื่อนรัชประภา แต่มันเขียนว่าเขื่อนเชี่ยวหลานครับพี่น้องครับบ่าวเองบ่เคยมาหรอกเรื่องเล่าและข้อมูลบอกเลยว่าบ่มีแล้วพี่น้องเด้อมื้อนี้มาในเชิงท่องเที่ยวกันแล้วกันถ้าท่านใดที่รู้เรื่องเล่าและข้อมูลหรือว่าเคยมาเที่ยวจุดจุดนี้เส้นทางนี้ฝากเนี่ยฝากเนี่ยฝากแนะนำบาวโบน้ำเนี่ยครับพี่น้องครับเพื่อเป็นแนวทางในการเรียนรู้นั่นเองว้าว ครับพี่น้องครับ มื้อนี้บาวโบรีวิวแบบเดียวๆพี่น้องเอ๋ยบ่าวไก่บ่ได้มาบ่ได้มาเพราะว่ามื้อนี้เป็นเฮ็ดมื้อเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานของบาวโบหลังจากที่วันหยุดมื้อนี้ได้ออกต่างจังหวัด โว้โว้โว้เสียงเอียงพี่น้องเสียงเอียงเสียงล้อกระแทกกระทบกับถนนเสียงดังหัวหัวหัว นี่แหละพี่น้องคือกำไรของชีวิตหลังจากที่บาวโบแล้วเวียกเดียวงานเนาะพี่น้องเนาะ มีศาลาประภาภิรมย์ จุดนี้คือจุดชมวิวบ่พี่น้องเอ๋ย ว้าวมีจุดชมวิวด้วยฟ้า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  เป็นยังไงล่ะเป็นยังไงล่ะ ปาดพี่น้องเอ้ย
เขาขี่รถเข้าไปได้
ปาดตรงนี้มีจุดชมวิวปฏิโท โอ้โห โอ้ ปาด โอ้อ่อนซ่อนเด้พี่น้องเอ้ยอ่อนซ่อนหลายปาด ฟังนุ่นก็ดีฟังนี้ก็งามเดี๋ยวบ่าวโบสิมาลงมาเบิ่งฟังนี่ เอาจอดลงไปเบิ่งสักข้าวก่อน โอ้มามานะนักศึกษาลงมาเบิ่งไงเนี่ย
ถือกล่องก่อนแป๊บนึง
เออ
ถือกล่องก่อน
ปาดพี่น้องเอ้ย ปาดฟังนี่ก็งามพี่น้องแล้วเห็นภูเขาป่าไม้ที่สวยงามอลังการขนาดเลยบาวโบมาจากจุดนั้นพี่น้องหลังจากที่ขึ้นมา เอ้านักสังภาพมาถือไอ้เน่ อู้ฟังนี่ฟังนี่ โอ้โห ปาดสาวพลอย น้ำเขียวมรกตเลย ปาดเดี๋ยวเห็นแพ มันจะมีเรือฟังนั่น อ๋อฟังนู่นฟังนู่นฟังนู่น ปาดเป็นเขื่อนน้ำที่กว้างใหญ่ แม่น้ำเขียวงามมากเลยพี่น้องครับปาดเป็นออนซ่อนทีบาบูได้มากครั้งนี้อย่าลืมถ่ายรูปให้บาบูเด้อสาวพลอยเด้อนี่คือบรรยากาศและกำไรชีวิตที่บาบูได้มากครับพี่น้องครับ โอ้โห เดี๋ยวเขาจะขึ้นไปตรงนั้นได้บ่
เราจะได้อยู่
เดี๋ยวลองไปเบิ่ง
อันนี้เป็นท่าเรือเพิ่นเหมาเรือ
ว้าวเดี๋ยวเราไปตรงนั้นไป อ่ามีเรือน้ำ ว้าพี่น้องเอ๋ยอ่อนซ่อนเด้อ่อนซ่อนเด้ มันคือจังงามแท้ล่ะนี่บ่พี่น้องธรรมชาติเสกสรรปั้นแต่ง โอ้ เฮ้ บาโบเองก็บ่เคยมานะพี่น้องนะ ฝั่งซ้ายก็จะเป็นป่า โว้ ตรงไปด้านหน้าคืออีหยังล่ะคืออีหยังล่ะ จำกัดความเร็วที่สามสิบไม่เกิน สามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง โอ้ พาดพี่น้องบาโบก็ถือว่าคือสิบ่ลงบ่ได้ลงไปเล่นน้ำหรอกพี่น้อง จักจุดใดที่เพิ่นชุ่มวิวจักจุดใดที่เป็นไฮไลท์บาโบก็บ่ฮู้พี่น้องเอ๋ย เอามาแล้วก็ถือว่าเก็บภาพบรรยากาศฝากไว้ตอนพี่น้องเป็นกำไรกันแล้วกันพี่น้องหลังจากที่บาโบได้มาเด้อมุมนี้เด้ทอถอนแสงบ่ถอนแสงบ่ นักสังภาพ ว้าวฟังนี่ฟังนี่ฟังนี่แรงขึ้นไป ปาดพี่น้องอ่อนซ่อนเด้อ่อนซ่อนหลาย ปาดโชคดีเนาะเมืองไทยเพิ่นมีหลายๆจุดชมวิว หลายๆจุดที่งามๆ ฝากสวัสดีทักทายเด้อพี่น้องท่านใดที่เข้ามารับชมบาโบมื้อนี้บาโบพาทางชมมาเบิ่งภาพบรรยากาศ โอ้ ด้านบน ปาดพี่น้องเอ้ย ทุ่งหญ้าเขียวงามขจี อ๋อ จุดใดเนาะที่เพิ่นพาขึ้นไปชมวิว
เดี๋ยวจอดแถวนี้แหละนี่ๆจอดแถวนี้ย่างไปเบิ่งก่อน
อ๋อเดี๋ยวไปเลาะๆเบิ่งก่อนจะค่อยมาเบิ่งจุดนี้เนาะ
รองเท้า จ้ะ อ๋อ
โอ้โห บ่เคยบ่เคยบ่ฮู้เลยว่ามันมีจุดๆแบบนี้
อ๋อตอนนี้เขาจอดรถกัน ประจำที่เขาจอด
บ่เคยฮู้เลยว่ามีจุดหม้องนี้ โอ้โห จะมีห้องละหมาดด้วย
อืม อ่าอันนี้
นักท่องเที่ยวก็เยอะแยะมากมายพี่น้องเอ๋ย ว้าว ฝรั่งต่างชาติก็นิยมชมชอบติดใจในมนต์เสน่ห์ของเมืองไทย
เขียวกับจีร่มรื่นค่ะ
โอ้ เราจะไปจอดตรงไหนดีน้องพลอย ไปเดี๋ยวหาที่จอดกัน
ตามจริงเขาเขาอ๋อเขาจอดนี่ก็ได้หรือว่าเขาจอดนู่นก็ได้อ๋อนี่เขามีป้ายแนะนำเลยบ่จอดตรงนี้ก็ได้
อ้าวเดี๋ยวเราไปดูป้ายแนะนำ อ่ะเดี๋ยวลงไปข้างล่างกัน ว้าก้าวขาแรกที่ย่างลงมาพี่น้องเอ๋ยก็ต้องมาเบิ่งตรงนี้ก่อน ตอนนี้เฮาอยู่ตรงนี้อันนี้คือแผนที่อันนี้จะเป็นเขื่อน ฝั่งนี้เป็นเขื่อน นะเดี๋ยวเดินไปฝั่งนู่นก่อนมุมนู่นก่อนไป ปิดก่อนนั่นแหละว่าบวกกันมาถึงพี่น้องเอ๋ยเดี๋ยวไปเบิ่งจุดชมวิวสวยๆงามๆด้านในกันแล้วกัน Let's go ท่านผู้ชมจุดนี้คือจุดชมวิวนะฮะที่บาโบจะเข้าไปเขื่อนรัชประภาเริ่มก่อสร้างปีพศสองห้าสองห้าท่านผู้ชมโหบาโบยังวันเกิดเลยแล้วนะ พื้นที่อ่างเก็บน้ำมีระดับเก้าสิบห้าเมตรพี่น้อง ลักษณะเขื่อนหินแกรนหินแกรนดินสูงนะฮะเก้าสิบสี่เมตรระดับเขื่อนระดับสันเขื่อนกับพัน อู้บาโบก็บ่ค่อยรู้เรื่องราวและข้อมูลไปเดี๋ยวไปเบิ่งกันกัน คือบอกกันเลยว่าบาโบย่างขึ้นมานี่เรื่องราวและข้อมูลบาโบก็จะบ่ฮู้มามื้อนี้มาในเชิงท่องเที่ยวหลังจากที่ตัวเองแล้วเวียกแล้วงานนะพี่น้องเนาะกำไรชีวิตคือการเบิ่งสถานที่สำคัญสถานที่สวยงามของสถานที่นั้นๆที่ตัวเองได้ไป เดี๋ยวบาโบจะถ่ายรูปตรงนี้ก่อนเช็คอิน
โอเคแป๊บนึง
โอ้โห โอ้โห ท่านผู้ชม บอกเลยว่าสะอาดและก็สวยงาม จะมองเห็นเขื่อนไฟฟ้า ตรงนี้คืออาจจะเป็นเขื่อนที่ปล่อยน้ำลงไปเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้านะพี่น้องนะถ้ามองจากด้วยตาเปล่า ฝั่งนี้ก็จะเป็นมุมของภูเขาหินหน้าผาที่สวยงาม ด้านล่างก็จะมีรถแล่นวนลงไปได้ ท่านผู้ชม โอ้เดี๋ยวเห็นไกลๆอันนี้คือเขื่อนนะพี่น้องนะเขื่อน บาวเองก็ถือว่าบ่ฮู้ข้อมูลในเรื่องราวเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> มื้อนี้ก็ถือว่ามาเก็บเอาภาพบรรยากาศที่ตัวเองได้เห็นที่ตัวเองได้มา เป็นกำไรของชีวิต เดี๋ยวบาวจะไปถามเจ้าหน้าที่เพิ่นว่าสามารถไปเบิ่งจุดใดได้เพิ่นจะกั้นไว้ตรงนั้นห้ามบุคคลภายนอกเข้าไป ไปเดี๋ยวเราไปเบิ่งด้านอื่นกัน ด้านหลังก็จะเป็นเขื่อนพี่น้องเอ้ยเขื่อนที่เพิ่น พุ่นมีนักท่องเที่ยวอยู่พุ่น ที่เพิ่นขึ้นเรือ เพิ่นจะข้ามเรือตรงนั้นเมาเรือเมาเรืออาจจะใช้เวลาไปกลับเกือบสี่ชั่วโมงเนี่ยพี่น้องอาจจะขึ้น ขึ้นเรือตรงนั้นเพื่อจะไปเขื่อนเชี่ยวหลานพุ่น
เป็นไง
โอ้ เรือก็ที่ว่าแล่นอยู่บ่ขาดสายส่วนมากจะเป็นนักท่องเที่ยวจากต่างชาติ ทั่วคลิปนี้มาวก็ถือว่าสิบ่มีโอกาสได้ไปแหละพี่น้องเพราะว่า เวลาก็มีน้อยต้องเฮ็ดงานนะพี่น้องเอ๋ยโอ้ยคุ้มค่า อ่อนซ่อนเด้อ่อนซ่อนหลายพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย โอ้ เสือกใจสมใจอยากมา
ตอนนี้อยู่เขื่อนรัชประ นะก็คือข่าวครับ
บนพื้นที่ตรงจุดชมวิวแห่งนี้พี่น้องเอ๋ย ลานจอดรถที่ว่ากว้างขวาง รถบัสก็สามารถมาจอดได้เด้อพี่น้องเด้อ จุดชมวิวก็บอกเลยว่าสวยงามขนาดเลย มื้อนี้เองบ่าวบวกก็ได้มา ฝั่งนี้ก็สวยฝั่งนี้ก็งามพี่น้องหลายมุมหลายจุดบ่าวบวกก็ถือว่าไปบ่เบิด ทุกๆจุดหรอกพี่น้องเอ๋ย มื้อนี้ก็ถือว่าเด็กที่ตัวเอง ก็ มาให้เบียกมาเฮ็ดงานแน่ ก็ได้เห็นได้ผ่านในสิ่งที่ตัวเองได้ไปในจุดที่ตัวเองได้มาแหล่งที่ขึ้นชื่อของจังหวัดนั้น หยิบเอาโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายภาพบรรยากาศฝากตอนทุกท่าน นี่คือเขื่อน รัชประภา อยู่ที่ สุราษฎร์ธานีตำบล ตำบลบ้านเชี่ยวหลาน โอ้ ปาดพี่น้องเอ้ย อ่อนซ่อนเด้เมืองไทย ตอนนี้บาบกก็ที่ว่าออกจากจุดชมวิวจุด อ่าที่เป็นไฮไลท์ไฮไลท์อีนี้พี่น้องเพิ่นจะนั่งเรือไปเด้อพี่น้องเด้อ ไปตรงอ่า ตรงจุดอะไรก็ ตรงจุดไอ้เชี่ยวหลานคืออันนี้ก็หาดบ่ จุดชมวิวเชี่ยวหลานจะขี่เรือไปอีก ตรงที่บาโบอยู่นี่คือเขื่อนราชประภาแต่ว่าถ้าจะไปจุดชมวิวที่เพิ่นมีการล่องเรือไปเล่นน้ำได้ก็จะเป็นตรงเขื่อนเขื่อนเชี่ยวหลาน บาโบก็ถือว่าอะไรเป็นแนวทางในการอ่าเบิกทางให้พี่น้องเด้อพี่น้องเอ้ย จะออกไปแล้วเพราะว่า ค่ำแล้วจุดนี้เพิ่นก็จะปิดประมาณทุ่มหนึ่งว่าซั่น อ๋อ อันนี้ที่ว่าทางออกด้านขวาจะไปตรง อ่าโรงไฟฟ้าหรือว่าเขื่อนไฟฟ้าตรงผลิตไฟฟ้านั่นเอง สะอาดสะอาดเป็นธรรมชาติพี่น้องเอ๋ย นี่แหละคือว่าการพัฒนาคู่กับ สิ่งแวดล้อมของเมืองไทย ว้าว โอ้ สะอาดและก็สวยงามพี่น้อง นี่แหละคือเมืองไทยมนต์เสน่ห์ของเมืองไทยในหลายพื้นที่อ่า บ่เพราะบ่ว่าไผก็แล้วแต่แม้แต่นักท่องเที่ยวก็ยังหลงมนต์เสน่ห์ของประเทศไทย เที่ยวบ่หมดพี่น้องบ่ว่าจะเป็นกรุงเทพเมืองใหญ่แล้วก็ต่างจังหวัดก็มีจุดเด่นของแต่ละจังหวัดบ่คือกัน วันนี้บ่าวโบก็ได้มาแล้วได้มาเห็นแล้ว เขื่อนรัชประภาถ้าท่านผู้ชมพิมพ์เข้าไปในเอ่อ อ่าเว็บไซต์ก็จะเห็นเนาะพี่น้องเนาะจุดชมวิวต่างๆ ไฮไลท์ของสถานที่อย่างที่บ่าวโบบอกไปเบื้องหน้าเบื้องเบื้องเบื้องก่อนหน้าเนาะพี่น้องเนาะ อ่าไฮไลท์ก็ก่อนหน้าที่บ่าวโบได้บอกไว้แล้วว่าจะเป็นจุดชมวิวเขื่อนเชี่ยวหลาน เพิ่นจะนั่งเรือจากจุดจุดนี้แหละพี่น้องจุดจุดเอ่อของเขื่อนราชประภา แล้วก็จะไป อ่าตรงเขื่อนเชี่ยวหลานใช้เวลาไปครับเกือบสี่ชั่วโมงพี่น้องโดยประมาณ จะมีจุดให้บริการนักท่องเที่ยว มีสนามกอล์ฟฝั่งขวามือบาวโบ โอ้ แต่ว่าบาวโบก็ถือว่าจะเดินทางออกไปแล้วพี่น้อง ว้าว โอ้ มีอีกหลายๆจุดที่ยังบ่ได้ไปมีอีกหลายๆจุดที่ยังไปบ่ครบไปบ่ฮอดไปบ่เพียงไปบ่พอ อืมมีสวนพร้อมพี่น้องเอ๋ยดอกดอกลีลาวดีก็มี บ้านบ่าวบ่เอิ้นดอกจำปา ตอนนี้ก็ถือว่าใกล้ฤดูปีใหม่ สงกรานต์ไทยและปีใหม่ลาวแล้วพี่น้องก็ถือว่า ดอกไม้นี่ก็บ้านบ่าวโบก็ถือหอม นี่แหละคือกำไรของชีวิตพี่น้องเอ๋ยบ่าวโบก็ถือว่าได้ไปหลายๆพื้นที่หลังเทื่อก็บ่มีเวลาจะได้ อ่า ลงไปเบิ่งสถานที่งามๆแห่งนั้นบ่มีเวลาคือหยังพี่น้องเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน บ่แล้วเวียกบ่แล้วงานแต่ละจุดที่บ่าวโบได้ไป โอ้ อ่อนซ่อนเด้อ่อนซ่อนหลายพี่น้องเอ๋ย ว้าว ด้านซ้ายมือของบาโบจะเป็นจุดชมวิวแล้วก็เป็นท่าเรือชีบาโบได้บอกว่าคนจะมีการนั่งเรือเพื่อจะไปเขื่อนเชี่ยวหลาน จุดบริการอยู่ฝั่งด้านซ้ายมือบาโบจุดนี้บาโบจะได้กลับออกไปแล้วพี่น้อง กลับออกไปจากเขื่อนรัชประภา ถือว่าเป็นจุดท่องเที่ยวถ้ามาต้องแนะนำให้มาช่วง ช่วงยาม มื้อแลงเด้อพี่น้องเด้อยามมื้อแลงเพราะว่า แดดบ่ร้อนอากาศดีหลาย โอ้โหบอกเลยว่าพี่น้องประทับใจแน่นอนบาวเองก็ถือว่าศิลาจากทางผู้ชมไปเพียงเท่านี้โอ้ยพี่น้องขอตัวไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อถ้าทานได้ทีมมาคลิปของบาวโบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนสิ่งที่สำคัญสนับสนุนบาวโบโดยการบอกกดขามโฆษณากันแล้วกันพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับสำบายดีทุกทุกท่าน